วิทยาลัยสารพัดช่างนครหลวง ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน สู่สถานศึกษาที่เปิดบริการวิชาชีพมานานกว่า สี่สิบเก้า ปี ด้วยความยินดียิ่ง วิทยาลัยสารพัดช่างนครหลวง สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยใช้บริเวณที่ดินวัดเทพนาลี บนเนื้อที่ หก ไร่ หนึ่ง งาน หกสิบเอ็ด ตารางวา ตั้งอยู่ที่เลขที่ สามสามสอง ซอยจรัญสนิทวงศ์ หกสิบแปด แขวงบางพลัด เขตบางพลัด กรุงเทพมหานคร วิทยาลัยสารพัดช่างนครหลวง เปิดบริการสอนวิชาชีพ สร้างคนให้มีอาชีพ มีงานทำ มีรายได้ โดยยึดหลักการขับเคลื่อนดังปณิธาน สร้างโอกาสการศึกษาพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และขยายความร่วมมือกับชุมชนทุกรูปแบบ โดยมีอัตลักษณ์ของวิทยาลัยคือทักษะเด่นเน้นบริการ และมีเอกลักษณ์คือแหล่งสร้างอาชีพให้ชุมชน และขับเคลื่อนด้วยวิสัยทัศน์ จัดการศึกษาเพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาที่มีคุณภาพได้มาตรฐานให้กับประชาชน ผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาส ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจุบันมีทีมผู้บริหารคิดใหม่ไฟแรงกล้าคิดกล้าทำ นำโดย ท่านผู้อำนวยการ ดอกเตอร์ภูมิพัฒน์แก้วมูล ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาลัย นายวัชรพันธ์กันบุตร รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นายปรีชาอ่ำทอง ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ ทำหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นายตระกูล ปัญญาสันติกุล ครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ทำหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียนนักศึกษา นายเฉลิมชัยสุขสมบูรณ์ ครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ ทำหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร สรุปจำนวนบุคลากรภายในวิทยาลัยสารพัดช่างนครหลวงมีทั้งหมด หกสิบสอง คน วิทยาลัยสารพัดช่างนครหลวงเปิดสอนในหลักสูตรวิชาชีพ ปวช ดังสาขาต่อไปนี้ หลักสูตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส เปิดสอนในสาขาดังต่อไปนี้ หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น วิทยาลัยสารพัดช่างนครหลวง มีวิชาให้ผู้เรียนสามารถเลือกเรียนได้มากกว่าร้อยวิชา นอกจากนั้นวิทยาลัยยังเปิดสอนหลักสูตรวิชาชีพ ปวช และ ปวส แก่ผู้ต้องขังในเรือนจำกลางบางขวาง สองสาขาวิชาได้แก่สาขาไฟฟ้ากำลังและสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยได้ลงนามความร่วมมือกับกองพันทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์ กองพันทหารม้าที่สามรักษาพระองค์ กองพันทหารม้าที่ยี่สิบเก้ารักษาพระองค์ กองพันป้องกันภัย ในการจัดการเรียนการสอน สาขาการจัดการความปลอดภัยในระบบทวิภาคี สรุปจำนวนนักเรียนนักศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คน กิจกรรมและโครงการต่างๆที่วิทยาลัยจัดขึ้น เน้นการจัดกิจกรรมในลักษณะของการบูรณาการองค์ความรู้ต่างๆที่เกื้อกูล ส่งเสริมการเรียนรู้ให้มีความลึกซึ้ง อีกทั้งให้ผู้เรียนรวมไปถึงบุคลากรครูเจ้าหน้าที่ได้ค้นพบ และใช้ศักยภาพที่มีอยู่ในตนเอง ได้อย่างเต็มที่เพื่อช่วยเหลือชุมชนสังคมไม่ว่าจะเป็นการออกหน่วยบริการ Fix It Center โครงการศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา โครงการ Big Cleaning Day โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการสร้างแฟ้มสะสมผลงาน e-Portfolio ด้วย Google Sites ให้กับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ประกอบการทำแฟ้มสะสมผลงานระบบออนไลน์ และโครงการที่กำลังเร่งดำเนินการและจะเปิดให้บริการเร็วๆนี้ได้แก่ โครงการศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานช่างไฟฟ้าในอาคารระดับหนึ่ง ศูนย์ฝึกอบรมและสาธิตการเชื่อมและตัดโลหะใต้น้ำด้วยไฟฟ้า ศูนย์ฝึกอบรมและสาธิตการใช้กล้อง Street View Photographic ศูนย์บริการผลิตสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ บริการแก่ครูอาจารย์ได้พัฒนาสื่อออนไลน์ด้วยตัวเอง โครงการความร่วมมือกับบริษัทเซนโซนิกจำกัด เพื่อจัดทำหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นเฉพาะด้านทางอุตสาหกรรมเพื่อตอบโจทย์ความต้องการทางตลาดแรงงาน และโครงการอื่นๆอีกมากมายที่กำลังจะเกิดขึ้นก่อนเปิดภาคเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เพื่อพัฒนาคน พัฒนาฝีมือแรงงาน ให้ก้าวไปพัฒนาประเทศต่อไป ดังปรัชญาของวิทยาลัย คือ การศึกษาเพื่ออาชีพและการครองตนในสังคม ขอได้รับคำขอบคุณจากวิทยาลัยสารพัดช่างนครหลวงมาณโอกาสนี้ สวัสดีครับ